ปลั๊กตรงรุ่นปลั๊กตรงรุ่นปลั๊กตรงรุ่น Toyota ปัญหาคืออย่างนี้ มันจะต้องมี ไอชุดแปลงด้วยแต่เสือกมาคนละอันกัน นะ ที่ต้องใช้อันนี้ด้วยเพราะว่ามันจะมี control พวงมาลัยรถลูกค้ามี control พวงมาลัยนะครับทีลูกค้าบอกพี่ผมทำไงดีมาอย่างเงี้ย ก็ จับมันรวมร่างกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวผมจะมาเอามันรวมร่างกันนะมามาดูวิธีกันผมย้ายมาละเส้นหนึ่งนะคือพูดง่ายๆอ่ะเรามาดูอันเนี้ย ถ้าจะให้ดีนะถ่ายรูปไว้ก่อนว่าอันไหนอันอันไหนมาอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวพอแกะออกมาเดี๋ยวมันจะไม่ตรงกันเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องย้ายเนี่ยย้ายอีกสี่เส้นเนี่ยเนี่ยผมย้ายสายแดงมาเส้นหนึ่งแล้วเห็นไหมสายแดงเส้นนี้ย้ายมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมต้องย้ายตรงนี้อีกสี่เส้นนะวิธีย้ายนะครับนี่ต้องหาอุปกรณ์นี่ผมมีที่แทงพินอยู่ นะครับไม่มีที่แทงพินเอาไม่ออกอ่ะเนี่ยข้างในเนี่ยมันจะมีมันจะมีไส้เห็นไหมมันจะมีรูใหญ่รูเล็กอยู่เราแทงรูใหญ่แล้วดึงปลั๊กมันออก อืมออกแล้ว นี่ แทงแล้วก็หลุดออกมาอย่างนี้เห็นไหมครับแทงแล้วมันจะมีล็อกอยู่แทงให้ล็อกมันหลุดออกมาครับ เนี่ยเสร็จแล้วเราก็มาเสียบกับอันนี้ เนี่ยอันที่เราต่อเนี่ยเนี่ยดูนะความความอย่างนี้ใช่ไหม ริมบนขวาเสียบแม่งเข้าไปที่เดิมก่อน นะ โอเคเนาะ จริงๆแล้วนะในร้านผมมีปลั๊กอยู่ ผมขายปลั๊กในร้านก็ได้ ผมไม่ต้องแกะก็ได้ <laughs> อ่าจริงๆพูดตรงๆเลยผมขายปลั๊กชุดนี้ที่มันมีกล้องถอยอะผมขายเลยก็ได้ แต่ไม่เป็นไรนี้มันทำได้อะ ใช่ป่ะผมขายผมขายปลั๊กผมว่าง่ายกว่านี้ด้วยผมไม่ต้องมานั่งแทงใหม่เลย <laughs> เรียบร้อยแล้วนะย้ายออกมาแล้วนะเดี๋ยวเราไปเสียบในรถกันครับเดี๋ยวต้องไปตั้งค่ากล้องกันด้วยอ่ะมาเราคว่ำอันนี้ลงมาดู นี่นะ เหมือนเดิมนะครับ ปลั๊กเสียบเข้าไปในเข้าไปในนี้ นะ ปลั๊กมันเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะ นี่อันเนี้ยที่เราโมเมื่อกี้ เข้าไหมเนี่ย เนี่ยกูว่าแล้วแม่งชอบเอียงอันเนี้ย ถ้ามันแน่นๆนะครับอย่าฝืนนะแกะมาดูก่อนเผื่อพินมันล้ม อ่าโอเคนี่เข้าง่ายละนะ เสียบปลั๊กที่เหลือครับ อันนี้สายสายอากาศ นี่ตัดแม่งออกเลยเกะกะ เพราะว่ามันอยู่คนละฝั่งกันมันดึง นะ นี่เสียบนี้เข้าไปทีนี้มันจะมีสายแดงอันนี้อยู่เห็นไหม แล้วก็สายกาวนะสายกาวเราก็ลงกาว สายแดงอ่ะ สายแดงเส้นนี้มันน่าจะเป็นเส้นเดียวกันกับเส้นนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะเช็คเดี๋ยวผมจะเช็คแป๊บหนึ่ง นี่มีไฟเกียร์ถอยเห็นไหมเส้นนี้มีไฟถอยมันจะต้องอยู่พินที่สองนะเมื่อกี้มันเสียบมาผิดมันเข้าพินที่สี่มันอยู่พินที่สองมีไฟเกียร์ถอยอยู่ เราเส้นนี้เข้ากับสาย black อันนี้ นี่นะครับเขาจ้ำสายเส้นนี้มาเป็นเส้นเดียวกันเพื่อที่จะเอามาเข้าสาย black เสร็จแล้วอีสายดำอ่ะเราก็เอาไปเข้าสายกาวเพราะว่าตัวนี้เป็นวงจรรถไฟนะครับจากสิบสองโวลต์เหลือห้าโวลต์นะอันนี้เข้าสายกาวเส้นไหนก็ได้เนี่ยมันกาวเดียวกันหมดเลยเนี่ยนี่นี่เอาผมเข้ากาวนี้แล้วกันมันจะได้อยู่ใกล้ๆกัน อ่ะโอเค เดี๋ยวเทปพันไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมต่อนี่แป๊บหนึ่งนะ อ่ะใส่เกียร์ถอยดู โอเคติดแล้ว อันนี้ดีหน่อยว่าไม่ต้องมานั่งตั้งค่าอะไรเพราะว่าเหมือนจอมัน auto เลยแต่ว่าเนี่ยกล้องถอยเดิมโรงงานนะมันชอบเป็นแบบนี้มันจะไม่ชัดไม่ใช่มันชอบเป็นแบบนี้มันจะไม่ค่อยชัดกล้องเดิมโรงงานอะอยากได้ชัดๆก็เปลี่ยนแต่พี่ว่าไม่จำเป็นเพราะเราถอยแป๊บเดียวอ่ะปลดเกียร์ อ่ะกด control พวงมาลัยดิ ใช้งานได้ไหม โอเคแปลว่าตั้งไว้แล้วจบ